ช่วงนี้เป็นช่วงที่พายุฝน ดีเพรสชันนะครับทาง มหาสมุทรแปซิฟิกกำลังเข้ามา ข่าวว่าจะอยู่ต่อเนื่องกัน หลายวันเลยทีเดียว ช่วงนี้บ้านเมืองของเรานะครับ ดูเหมือนว่าจะ ฝนขาดช่วงนะทุกปีนะครับ แต่ละปีเนี่ยทำนาตอนท้ายๆนะ แล้วก็ฝนทิ้งช่วง เข้ามาดีเอาช่วงเดือนกันยายน กลางกลางเดือนกันยาแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะ นอกจากฝนแรงแล้วมาต่อด้วยน้ำท่วมประมาณนี้นะ วันนี้ตั้งใจจะมาอ่านบทกวีสู่กันฟังเหมือนวันที่ผ่านมา ก็ไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับแต่เป็นความรักที่อาจจะเป็นด้านลบหน่อยนะหมายความว่าหัวใจของคนเรานี่ถ้าหากมันไม่ รับการเติมเต็มจากความรักแล้วมันมักจะหวงเหวงนะเป็นวิเวกหวงเหวง เหมือน ขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะมาอ่านบทกวีที่มีชื่อว่า ไม่มีที่พักใจ ฟังดูว่าเป็นอย่างไร สกุนินบินว่อน ถลาร่อนเริงเวหา ในน้ำล้วนเหล่าปลาระเริงว่ายในสายชน จะเดินดุ่มทางใดเถิดก้าวไป อีกสักหน รักโศกว่ายวกวน เกิดเป็นคนเริงโลกี ใช่ใจจะไม่เหนื่อยเดินหน้าเรื่อยไม่ถอยหนี ย่ำทั่วปัตตภี ตราบชีวีจะม้วยมอน ไม่มีที่พักใจณแห่งใดให้พักผ่อน ฤดีอนาทรพเนจรรอนแรมไกล ถามข่าวกลางถนน จะดั้นด้นสู่หนไหน ตอบว่าอยู่ที่ใจ มันเรียกร้องและต้องการ ทุกอย่างยังกระสันทุกคืนวันยังฝันหวาน ดอกไม้ผลิเบ่งบาน เด่นชูช่อ รอรับใจ ก็เป็น บทกวีฉันทลักษณ์ กาบยาดีสิบเอ็ดครับ